สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้จ๋าเลิกงานแล้วนะคะจ๋ากำลังจะขับรถไปเอาทุเรียนค่ะ ไปกันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เม็ดเล็ก นี่จ้าข้างใน 28 ยูโรหนึ่งกล่อง แอบกินไปแล้วพูหนึ่ง อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะแกะไอ้นี้ให้ดู นี่ อร่อยมากเลยนะคะ เม็ดเล็ก กินหมดแล้วนะคะกล่องหนึ่ง หิวมาก หมดภายในพริบตา อิ่มเลยนะคะ สามพู เหลืออยู่กล่องหนึ่งแช่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้ค่ะ 26 ยูโรอิ่มเลยนะคะ กล่องหนึ่งเนี่ย แช่ไว้แล้วนะคะ นี่